ครับ สวัสดีครับ มาพบกันนะครับกับสุขประเสริฐเซอร์วิส .Diy Channel ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการถอดผนังกั้นนะครับของช่องฟรีซหรือที่เราเรียกว่า Evaparator หรือคอยล์เย็นนะครับ ของตู้ Panasonic สอง ประตูนะครับ ซึ่งเรามักจะคุ้นนะครับว่าถ้าเป็นตู้ Panasonic เนี่ยช่องฟรีซเนี่ยมักจะอยู่ด้านล่างนะครับ ช่องแช่ธรรมดาเนี่ยก็จะไปอยู่ด้านบนแทนนะครับ คือกลับหัวกลับหางนั่นแหละฮะ คราวนี้เอ่อทำไมเราต้องมาเปิดผนังกั้นช่องฟรีซนี้ออก อย่างนี้ครับ ก็เพราะว่าถ้าเมื่อเราพิสูจน์ทราบได้แล้วเนี่ยว่า ตู้เย็นใบที่เรากำลังจะซ่อมอยู่เนี่ยนะครับ หรือกำลังจะตรวจวิเคราะห์เนี่ยมีอาการเสียเนี่ยทางระบบไฟฟ้า ซึ่งเราพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าทางระบบไฟฟ้านะฮะจึงมีความจำเป็นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราจะต้องรื้อเพื่อที่จะเปิดช่องฟรีซออก เพื่อที่เราจะเช็คอุปกรณ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับวงจรตัดละลายนะครับนะฮะเราจะนึกออกเลยครับว่าถ้าเกิดเป็นระบบไฟฟ้าเนี่ยก็คือวงจรตัดละลายของตู้นั้นๆนะครับนะทำไมเราต้องมาดู เพราะว่าในบางรุ่นของเจ้าตู้ Panasonic เนี่ยการถอดผนังกั้นเพื่อที่จะเข้าไปสู่ช่องฟรีซเนี่ยหรือที่เราเรียกภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือการรื้อรื้อเพื่อที่จะตรวจเช็คอุปกรณ์นะฮะถ้าเราผ่านขั้นตอนมาแล้วเนี่ยไม่ว่าตู้จะใช้ Timer หรือว่าจะใช้แผงนะครับ เราก็ต้องพิสูจน์ทราบก่อนนะฮะว่าในช่องฟรีซเนี่ยมันมีปริมาณน้ำแข็งมากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปบ่อยๆนะว่าการตรวจเช็คเนี่ยเรายังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับนะฮะเพราะว่าเราต้องพิสูจน์ก่อน หรือไม่ก็ ทำการวิเคราะห์ก่อนว่าตู้ที่เราจะซ่อมเนี่ย มันเกิดอาการอะไรนะครับเพราะว่าตู้เย็นมันมีแค่อาการไม่กี่อย่างหรอกครับนะฮะ ไม่เย็น เย็นน้อย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องมาพิสูจน์ ในขั้นตอนแรก ก็คือ การดูปริมาณน้ำแข็ง ที่เกิดขึ้นภายในช่องฟรีซหรือ Evaparator นะครับ อ่ะผมจะไม่พูด ยืดเยื้อยาวๆนะครับ เราไปดูกันดีกว่าเพราะว่าคลิปวิดีโอตัวนี้เน้นเฉพาะการถอด ผนังกั้น ของเจ้าตู้ Panasonic ทั้งสองแบบนะครับ นะฮะคือมีแบบอย่างง่าย กับอย่างยากถ้าเรียกภาษาชาวบ้านนะครับ อย่างง่าย ก็น่าจะนะครับเป็นตู้ที่ใช้แผงควบคุม นะฮะ หรือเป็นตู้แบบอินเวอร์เตอร์ ซึ่งก็ใช้แผงควบคุมเหมือนกันนะครับ ส่วน ผนังช่องฟรีซที่ถอดยาก ก็จะเป็นตู้ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ นาฬิกาหรือ Timer ควบคุม นะครับ จะเป็นยังไงเนี่ย เราไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการถอดนะฮะ จะได้ เข้าใจ แล้วก็เป็นแนวทางในการที่ เราเราท่านๆสมาชิก จะได้ทำการ ดี ไอ วาย แล้วก็เปิด เพื่อที่จะวินิจฉัยวิเคราะห์แล้วก็ซ่อมได้ด้วยตัวเองนะครับ ลองดูวิดีโอกันนะครับนะฮะ ครับสำหรับตรงนี้นะครับขออธิบายไว้นิดหนึ่งนะฮะความแตกต่างสำหรับตรงถาดทำน้ำแข็งตรงเนี้ย มันจะแตกต่างกับตู้แรกก็คือ ไอ้ถาดทำน้ำแข็งตัวเนี้ยจะเป็น ที่อยู่ของเจ้า เทอร์โมสตัทนะครับไอ้ตู้แรกที่เราถอดไปเนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ของ F sensor นะครับมันจะแตกต่างกันตรงนี้ แล้วก็ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงผนังกั้นเนี่ยจะไม่มีน็อตหรือมีหรือสลักอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวผนังกั้นเนี่ยจะถูกบล็อกไว้ด้วยถาดชั้นที่แบ่งระหว่างช่องฟรีซกับช่องแช่ธรรมดานะครับ ดูวิดีโอต่อไปแล้วเราจะเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้ก็มาถึงตอนสำคัญนะครับสำหรับการถอด ผนังที่กั้นช่องฟรีซนะครับ ก็คือชิ้นส่วนเนี่ยที่กำลังถอดอยู่เนี่ย เป็นชิ้นส่วนเดียวกับที่เราเห็นเมื่อกี้ในช่องฟรีซนะครับ หลังจากที่เราเอาถาดทำน้ำแข็งออกนะฮะเราจะเห็นว่าไอ้ที่ปิด กั้น Evaparator ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่มีน็อต แล้วก็ไม่มีสลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมาถอด ซึ่งไล่จากถอดอุปกรณ์เนี่ยจาก จากข้างบน จนถึงอุปกรณ์ตัวนี้นะครับนะถอดหลอดไฟออกถอด ตัวปรับ damper ออกแล้วก็มาจนถึงชิ้นเนี่ยซึ่งเป็นชิ้นสุดท้าย ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมี ถาด บล็อกไว้นะครับนะฮะมันจะเป็นมันจะเป็นผนัง หรือเป็นชั้นที่กั้นระหว่างช่องฟรีซกับ กับช่องแช่ธรรมดานะครับตรงเนี้ยเขาจะบล็อกเอาไว้อย่างแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการถอดเนี่ยเราก็จะต้องอถอดน็อต จากด้านล่างก่อนนะครับซึ่งวิดีโอ ตามที่นิ้วชี้นะฮะนะครับนะมันจะอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่าง ต้องถอดน็อตสองตัวนะออกก่อน แต่พอดีเนี่ย เรายกมาจากบ้านลูกค้าเนี่ยคือเราดูมาแล้วแล้วก็เราถอดมาแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เราก็เลยลัดขั้นตอนก่อนนะครับเพราะ การถอดขั้นตอนเนี่ย มันจะยาก ต้องระวังด้วยเพราะว่าแผ่นพลาสติกที่ถอดเนี่ย มันอาจมันอาจจะฉีกขาดได้ง่ายๆเลยนะครับนะฮะเพราะว่ามันมีล็อกมีสลักอะไรของมันอยู่ เวลามันโดนความเย็นเนี่ยมันจะล็อกกันแน่น เพราะฉะนั้นระวังนะครับเพราะว่าทำบ้านลูกค้าเนี่ยเราเผลอนิดเดียวไม่ได้เลย แผ่นพลาสติกพวกนี้ฉีกขาดได้ง่ายๆนะครับ คราวนี้ถ้าเราดูเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่า พอเราถอดน็อตออกไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไขควงแบนเนี่ย สอดลงไปเดี๋ยวในวิดีโอเนี่ยจะแสดงให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ไม่เข้าใจเนี่ย ก็ลองดูซ้ำไปซ้ำมานะครับเพราะว่าการถอดเนี่ย ไม่ได้เรียงลำดับขั้นตอนเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ข้ามไปสักเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเราก็กำลังจะเอา ชั้นที่บล็อก เจ้าผนังกั้น Evaparator เนี่ยออกเห็นไหมครับว่า เราเอาไขควงแบนเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย เสียบลงไป แล้วก็ค่อยๆแซะ ขึ้นมาเบาๆนะครับ นะถ้าแรงมากเดี๋ยวไอ้ไอ้เหล็ก ผนังที่กั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียรูปนะ สังเกตดูนะครับ นะอันนี้ ต้องบอกก่อนนะครับเน้นไว้เลยว่าหลังจากที่เราถอดน็อต สองตัวที่ล็อกถาดออกแล้วนะฮะ นะ คราวนี้พอเราถอดออกแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่า ชิ้นส่วน ที่ปิด Evaparator เนี่ย เป็นชิ้นเดียวกันครับนะฮะทั้งชิ้นเลย มันจะมีพลาสติกข้างนอกชิ้นหนึ่งแล้วก็แผ่นโฟมข้างในชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้วิดีโอแสดงให้เห็นรูน็อตนะครับ นะทั้งสองข้าง นะ เพราะว่าตอนที่ถอดเนี่ยไม่ได้ถ่ายเอาไว้ นะเพราะว่าเป็นการถอดจากบ้านลูกค้ามาก่อนหน้านั้นนะครับ ตรงนี้พอเข้าใจนะครับมันจะยากแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง นะ อันนี้เราแสดงให้เห็นน็อตชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นะ น็อตในตำแหน่งเนี่ย เราต้องถอดออกก่อน บางท่านเนี่ยถ้าไม่รู้เนี่ยก็พยายามงัด งัดจนมันแตกนะครับ แล้วก็ถึงเพิ่งจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะฮะ เราจะได้ ตู้จะได้ไม่เสียหายนะครับลูกค้าก็จะได้ happy ทั้งเราแล้วก็ทั้งช่างทั้งลูกค้านะครับ คราวนี้ก็เป็นชิ้นที่ปิด Evaparator นะครับพอเราดึงพลาสติกออกมา เราก็จะเห็น โฟมอีกชั้นหนึ่งเราก็ค่อยๆดึงออกมาระวังด้วยนะครับไอ้พวกนี้ถ้าหักมานี่ ผมคิดว่ามันมีขายนะแต่ว่าอย่าให้มันหักจะดีกว่านะครับ นะพอเปิดมาแล้วเราก็จะเห็น นะครับ นะ เห็นแผง Evaparator คราวนี้ เราจะเช็คอะไรยังไงก็ตามสะดวกเลยนะครับนะฮะ ตามที่เราได้เคยเคย บอกไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ก็ คงมีเท่านี้นะครับไฮไลท์สำคัญของการถอด ผนังกั้นของ Evaparator ส่วนใหญ่เนี่ยในรุ่นที่ใช้ Timer เนี่ย จะถอดยากแบบนี้ นะครับ วิดีโอนี้เลยทำขึ้นมาเพื่อที่จะ เอ่อ เป็นแนวทาง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ในการที่จะมามางัดมาแงะ แล้วยิ่งอยู่ต่อหน้าลูกค้านะครับ ในบ้านลูกค้าความประมาทมีครับ ทำไปทำมาเดี๋ยวมันจะเสียหายมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับ วิดีโอคลิปวิดีโอตัวนี้ที่แสดงการถอดผนังกั้น Evaparator ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เพราะว่าคลิปตัวนี้เน้นถอดให้เห็นอย่างเดียวนะครับนะส่วนจะเช็คอะไรยังไง เนี่ย ในคลิปก่อนๆนะมีบอกไว้อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้น ก็ขอสรุป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้าย ขอให้ ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกๆคน ตลอดไปนะครับ สวัสดี